ดินแดนที่ความหลากหลายไม่ใช่แค่ภาพ แต่คือชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสัน วัฒนธรรม และศรัทธา จากยอดเขาหิมาลัยถึงตรอกเล็กในเมืองใหญ่ จากรสชาติอันจัดจ้าน ถึงความงดงามของสถาปัตยกรรม นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่ให้คุณแค่ได้เห็น แต่จะทำให้คุณได้รู้สึกถึงทุกจังหวะของชีวิต ออกเดินทางบนดินแดนที่น่าค้นหาแห่งนี้ไปพร้อมกัน อินเดีย
เย็นน่ะ
หนาว
หนาวนี่ว่า
อย่ามาพูดเย็น หนาวอยู่กับหิมะอย่างเงี้ยบอกว่าเย็นยังไง
มองมองผ่านเว็บมานี่สวิตเซอร์แลนด์แท้ๆ
น้องๆ
โอ้โหหิมะฟูฟูคุณผู้ชมเนี่ย สูงเท่านี้เลยเพิ่งตกคุณผู้ชมดูโอ้โหสูงที่นี่คือกุมบะนี่ออกเสียงมา
กูมาแคชเมียร์
โถแคชเมียร์เราอยู่ตอนเหนือสุดของประเทศอินเดียคุณผู้ชมครับข้ามไปเนี่ยก็เป็นปากีสถานแล้วและนี่ก็อยู่ห่างจากเอ่อศรีนาคาเมืองเอกของแคชเมียร์คุณผู้ชมฮะห่างมาสักประมาณห้าสิบกิโลเมตรโดยประมาณห้าสิบหก
ห้าสิบสามห้าสิบห้าสิบสามห้าสิบหก
ห้าสิบหกโดยประมาณต้องเรียนแบบนี้คุณผู้ชมมาตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆเลยเมตรเลยทีเดียวบนนี้เป็นป่า
เมตร ก็ก็สามกิโลนะ
เกือบสามกิโลเป็นป่าสนสูงสวยงามมากนะครับต้นสนสวยมากสวยจริงๆคุณผู้ชมฮะ
อืม สวยมากเลยข้างหลังเนี่ย โอ้โหอยากให้ท่านผู้ชมเห็นข้างหลังนี่ background ข้างหลังสวยมาก
แล้วน่าท่องเที่ยวที่นี่นะฮะกุมภามีนาเมษาสามเดือนนี้โอ้โหหิมะฟูๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับเลยจากนี้ไปหิมะไม่เยอะแต่ว่าดอกไม้เต็มทั้งทุ่ง
อืมเพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ
โอ้โห ที่นี่ดอกไม้สวยมากๆคุณผู้ชมผ่านหลังจากเมษาไปแล้วเริ่มมีดอกไม้ ผลัดกันออกดอกชูดอกกันเต็มไปหมดบนนี้มีรีสอร์ทด้วยนะคุณผู้ชมฮะมีรีสอร์ทให้พักนะครับมีกิจกรรมเล่นสกีนะฮะมี snowmobile มี เล่นร่ม เอ ที วี อ๋อมี เอ ที วี ด้วยคุณผู้ชมครับครบเลยนะฮะ แล้วก็
มีรีสอร์ทเป็นหลังๆมีเป็นโรงแรม
ฮะเต็มไปหมด ครับ
เออเป็นโรงแรมแบบแบบพื้นบ้านทำด้วยไม้สนแล้วก็มีเมื่อกี้เราพูดขาดไปอย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
การออกกำลังกายการเล่นสนุกที่นี่เขามีเฮลิคอปเตอร์สกี
โอ้อันนี้สุดยอด
เออ
มาที่นี่อันดับแรกอย่านึกจะมาแล้วก็มาเลยไม่ได้ขับรถมาเลยไม่ได้เรื่องแรกเราต้องเปลี่ยนเป็นไม่ได้เปลี่ยนให้รถประจำพื้นถิ่นนะฮะ
ไม่ได้
four wheel นำขึ้นมาอันนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างจะมีความแคบนะฮะแต่มีความฉวัดเฉวียนพอสมควรแล้วก็สวนกันด้วยแล้วเรื่องของการจะขึ้นไปด้านบน cable car นี้ต้องจองมานะครับถ้าไม่จองมานี้มันเต็มแล้วเราไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้เรามี cable car ขึ้นต่อไปด้านบนอีกนะครับขึ้นไปดูเขาสวยๆด้านบนนะครับ
เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ยังไงอย่างนั้น
ใช่นะฮะต้องจองเท่านั้นนะฮะ cable car ถ้าไม่จองเนี่ยหมดสิทธิ์เลยคุณผู้ชม แล้ววางแผนมาเที่ยวที่นี่
คนมาเที่ยวกันเยอะเยอะมาก
มาแต่เช้าหน่อย
อืม
ถ้าจะกลับมาเช้ากับเย็นนะฮะ
หรือว่าจะมาค้างบนนี้เลยก็ได้
ต้องจอง
อ๋อมีสนามกอล์ฟด้วยนะ
อ่าที่นี่มีสนามกอล์ฟด้วยโอ้โห
เออสนาม สนามใหญ่นะสิบแปดหลุมนะ
สิบ สิบแปดหลุม
สิบแปดหลุมเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆนะ
ครับ เป็นสนามกอล์ฟที่สูงที่สุดในเอเชีย
ผมว่ามาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ใกล้ๆอยู่ในเอเชียนี่ก็ดีเหมือนกันแบบเราก็บิน พอๆกับญี่ปุ่นนะ
บินมาสี่ชั่วโมงนิดๆแล้วต่ออีกชั่วโมงนิดๆมาถึงที่นี่เลยคุณผู้ชมครับ
อืมน่าพอดีเด้
มาลงศรีนาคาตรงนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับลานหิมะกว้างๆ
อืม
สามตารางกิโลเมตรเลยต้องใช้คำนี้นะฮะเขาเป็น
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งคูณสามประมาณนี้ฮะโอ้โหหนึ่งคูณสามคุณผู้ชมไม่ใหญ่โตมากแล้วลานกว้างสุดลูกหูลูกตานะครับเวลาเที่ยววันนี้ระหว่างที่ขึ้นมาก็โอ้โห ทางก็คดเคี้ยวนะฮะแต่
เป็นเป็นโค้งสั้นๆก็ถนนก็เล็กๆอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ขยายเขาก็ไม่ทำอะไรอย่างที่พี่เอเดนท่านผู้ชมว่าเวลามาต้องต้องต้องวางเส้นทางหรือต้องเอ่อปรึกษาให้ดีแล้วเตรียมการให้ดีโดยเฉพาะเราต้องมีคนท้องถิ่นนำ
<laughs> ครับ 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 หลายท่านชอบขับรถเที่ยวเองนะฮะแต่ว่า
อย่างเงี้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ดี
ขึ้นมาบนเขานี้อยากจะให้ใช้ท้องถิ่นดีกว่า
อากาศภูเขาไม่แน่นอนเดี๋ยวเกิดมีหิมะใหม่ตกลงมาเราไม่คุ้น
ครับ ครับ
ใส่เขาดีกว่าครับ
ครับแล้วก็เราได้นั่งชมวิวสวยๆสองข้างทางด้วยต้นสนข้างทางสวยมากครับคุณผู้ชมมีหุบเขาโอ้โหรถสวนกันแบบคลาสสิก <laughs> คนอินเดียขับรถเก่งฮะเราอาจจะต้องเรียนวิธีการขับรถแบบคนอินเดียก่อนขึ้นมา
ว่าแล้วเขาใจเย็นเขาใจเย็นมากแล้วเขาบีบแตรตั้งแต่ขึ้นเลยสตาร์ทเครื่องก็บีบแตรกันมาจนถึงบนนี้เลย
ฮะ ตึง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 
มาตลอดมาตลอดจนถึงบนนี้สตาร์ทเครื่องปุ๊บก็เริ่มบีบแล้ว
ตึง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 
ครับ
นิ้วนิ้วอยู่ที่แตรตลอดเวลา
ใช่
คุณผู้ชม
ใช่ถ้าแตรเสียหมดชีวิตชีวาเลย อยากให้ท่านผู้ชมใช้ช่วงชีวิตหนึ่งมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ในเอเชียบ้างและคนที่นี่เขาบอกว่า
ครับ ครับ
สวยกว่าสวิตเซอร์แลนด์
อืมแต่สวยจริงๆคุณผู้ชมสวยมาก
อยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจครับ
<laughs> สวยจริงๆ
ตอนนี้เราหนาวมากๆเลยพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อดีกว่า
ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะเดินรอบๆให้ครบสามตารางกิโลเมตรเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะจะเดินเป็นตะเข็บตะเข็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ ก็ก็กลายเป็นตุ๊กตาหิมะไปเลยยืนอย่างนี้เลยแล้วกันทักผมด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> เอาที่นี่ปั้นตุ๊กตาหิมะดีมากพอเพิ่งตกใหม่อ่ะคุณโอ้โหมาปับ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 ฟุยขึ้นมาอย่างนี้เลยดู
<laughs> เหมือน เหมือนเลย เหมือนเลย ใช่ฮะบริสุทธิ์มากๆโอ้โห
โอ้โห เนี่ยฟูๆเลยคุณผู้ชมดู
ใช่
โอ้เย็น
หนาวมากล่ะ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี
แต่แบบฟูมากคุณผู้ชมจะเรียนคุณผู้ชมว่าฟูมาก อืม คุณผู้ชมครับนี่คือมื้อค่ำ บนบน
เราอยู่บนเรือ
บนเรือในทะเลสาบคุณผู้ชมครับทะเลสาบนี้ใช้ชื่อว่านากินหรือนีกีนออกเสียงประมาณนี้นีกีนเลคนะฮะเราอยู่ในเรือบนทะเลสาบใช้คำนี้
ใช่
แล้วตอนนี้อยู่ในห้องอาหารคุณผู้ชมครับห้องอาหาร บนเรือเลยคุณผู้ชมเรือลักษณะคือทอดตัวยาวแบบนี้คุณผู้ชมฮะยาวแบบนี้ด้านนู้นเป็นหัวเรือนะฮะเราไล่จากหัวเรือห้องนั่งเล่นนี่ห้องรับประทานอาหารแล้วก็เป็นห้องพักนะฮะไล่ไปเรื่อยๆยาวแบบนี้คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมมาเที่ยวศรีนาคาเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่แคชเมียร์เนี่ยจะมีบ้านเรือแบบนี้นะฮะอยู่อยู่สอง lake มีดาว lake อีกที่หนึ่งที่ใหญ่กว่านี้จะดูค่อนข้างคึกคักถ้าชอบแบบสงบสงบหรูหราหน่อยมาที่นี่จะได้บ้านเรือที่มีการแกะสลักแบบนี้ทางแคชเมียร์นี่สมบัติผัดกันชมนะฮะตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกเป็นพุทธศาสนาไล่มาเป็นอิสลามนะฮะอยู่หลายหลายต่อหลายมือทุกคนอยากมายึดครองที่นี่กันหมดเพราะว่าสวยมากมีทั้ง
อืม
lake มีทั้งเขานะฮะบ้านเรือแบบนี้ช่วงที่เปลี่ยน ถ่ายมือมาอยู่ในมือของคนอังกฤษก็ไม่ไม่สามารถยึดครองพื้นที่ได้ดินแดนได้ก็มีวิธีคิดก็คือคนยุโรปจะมีการสร้างบ้านเรืออยู่ในอย่างเช่นอัมสเตอร์ดัม
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ก็นี่เขาจะมีไอเดียสร้างบ้านเรือในน้ำใน lake แบบนี้ก็เริ่มสร้างกันสร้างใหญ่ด้วยไม่ใช่สร้างธรรมดาใหญ่ด้วยแล้วก็ได้ฝีมือการแกะสลักของช่างพื้นเมืองก็นี่เริ่มต้นจากชาวอังกฤษที่เข้ามาอยู่คุณผู้ชม
เรือเบิ่ม อืม
ก็เริ่มสร้างบ้านอยู่กันหลังๆพอชาวอังกฤษคืนให้ที่นี่ก็เปิดเป็นรีสอร์ทซะเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็หรูหรามาก
ใช่ ใช่
นะฮะวันนี้เราดินเนอร์กันสองคนแบบนี้นี่เมื่อกี้บริกรเสิร์ฟนะฮะน่ารักทีเดียวทำมาจากข้างบนบนบกนะมามาเสิร์ฟนะฮะน่ารักน่ารักนะครับมีไข่มีแกงถั่วนะฮะแกงชีสแล้วก็ไก่คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะฮะ
อ้าวแล้วซุปเป็นยังไงล่ะเมื่อกี้
โอ้ลืมเล่าก็ดูก็ดูสดชื่นดีเป็นซุปที่คล้ายๆซุปข้าวโพดนะฮะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าซุปอะไร
โอ้โห มันฝรั่งมั้ง
มันหนืดหนืดหนืดแต่มีกลิ่นกระเทียมหน่อยๆเหมือนน้ำข้าวข้นๆคุณผู้ชมแต่ว่าอร่อยมากอร่อยมาก
ไม่ใช่ อืม เหมือนน้ำข้าวแล้วกันอันนี้อะไรนะครับ
ฮะ แกงถั่วอันนี้ออกนี่แกงไก่
อืมแกงไก่ฮะ
ไก่ฮะ
อร่อยเลยมีเครื่องแกงมีกะหรี่นิดหน่อย
อืม
แล้วเนี่ยอยากจะกินอันนี้จังเลย
อืมอันนี้ทานแหนมเป็นเครื่องเคียงครับชอบกะปิมะนาวกับหอมเนี่ยมันจะให้รสชาติดีมากคุณผู้ชมคืนนี้เราจะพักที่นี่นะฮะเช้ามาเราก็จะมาทานอาหารเช้ากันที่นี่อีกนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่ค่อนข้างจะดูเป็น
นี่
ธรรมชาติมากมื้อนี้ต้องบอกว่าประทับใจแบบนี้เลยฮะสุดยอดเลยฮะ
อร่อยแบบบ้านๆ
คุณผู้ชมตรงนี้เป็นส่วนหัวของ boat house นะฮะนี่ตรงเป็นหัวเรือแล้วหัวเรือตรงนี้เป็นมีบันไดลงไปนี่เลยฮะสามารถที่เอาเรือมาเทียบแล้วก็ขึ้นบันไดมาทางด้านหัวเรือตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นจุดนั่งชมวิวชมทะเลสาบนากินหรือว่านีกินอ่าออกเสียงประมาณนี้ฮะตรงนี้ค่อนข้างจะสงบตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มรอบๆนี้เป็นทะเลสาบคุณผู้ชมมองไปนู้นด้านนู้นมีไฟคุณผู้ชมว่าไฟที่ขึ้นไปนั่น เป็นเทือกเขานะฮะคุณผู้ชมสวยมากนะครับ ตอนเราขามาเรานั่งเรือจากฝั่งนู้นมาห้านาทีข้ามมาที่นี่แล้วก็ขึ้นมานี่ในส่วนห้องที่สองคุณผู้ชมนี่เป็นส่วนรับแขกครับตกแต่งรอบๆก็เป็นงานฉลุไม้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ที่นี่เก่งอีกงานหนึ่งก็คืองานพรมงานม่านแบบนี้ สวยมาก นะฮะ ม่านม่านสวยมากโต๊ะไม้เครื่องประดับอือหือโอ้โหดูนั่งทำสวยมาก โอ้โหดูโต๊ะคุณผู้ชมสามเหลี่ยมดูโค้งเงางานแกะสวยมากนะครับตรงกลางวางของโอ้โหคุณผู้ชมดูแม้กระทั่งฝ้ายังเป็นงานไม้แกะสลักทั้งหมด เหมือนอยู่ในห้อง พิพิธภัณฑ์ศิลปะแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โหฝั่งนี้ก็นี่ นั่งเสร็จแล้วก็มีการตรงนี้เป็นกาต้มน้ำนะฮะตรงนี้ใช้ได้หลากหลายทีเดียวไว้ทานน้ำชาประมาณนี้แล้วให้ความอุ่นในห้องนี้ด้วยนะฮะแล้วต่อควันออกไปด้านนอกนะครับ ตรงนี้นั่งได้กันสักสักยี่สิบคนนั่งสบายๆในนี้ นั่งคุยกันเช้าๆนะครับจะมานั่งดื่มกาแฟถัดไปนี่จะเป็นห้องสำหรับรับประทานอาหารนะคุณผู้ชมฮะได้สักประมาณสิบกว่าที่เลยทีเดียวนะฮะถัดไป หลังจากห้องรับประทานอาหารเดี๋ยวเราไปดูกันมีห้องอะไรบ้างเชิญครับ คุณผู้ชมหลุดจากห้องรับประทานอาหารนะตรงนี้เป็นห้องครัว และนี่เป็นส่วนของ ห้องพักนะครับ นี่เบอร์หนึ่ง และนี่ นี่คือห้องผมคืนนี้ผมพักที่นี่ครับคุณผู้ชมดู โอ้โห มาถึงตรงนี้ห้องน้ำแอบให้ดูห้องน้ำหน่อยปูหินอ่อนหมดเลยนะคุณผู้ชมดูนี่คือส่วน นั่งเล่นนั่งเล่นโซฟางานไม้ แล้วปูพรมทั้งหลังเลยทั้งห้องเลยคุณผู้ชมสวยงามทีเดียวฝ้าด้านบนคุณผู้ชมนี่เป็นงานไม้ทั้งหมดนะฮะขึ้นเป็นเหลี่ยมสวยงามมีหน้าเต้น ด้านนี้โอ้โหดูแล้วที่สวยที่สุดคือเตียงโรแมนติกมากดูสีสันสวยงามมากนะครับเตียงโอ้โหสวยงามมากคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ ขึ้นมาบนเรือแล้วเจอห้องนอนแบบนี้เจองานศิลปะทั้งลำแบบนี้นี่คืออีกหนึ่งคืนที่น่าประทับใจครับมีโอกาสมานอนที่นี่กันบ้างฮะ Boat House ครับ โอ้โห
โอ้ย สุดยอดไปเลยเขาบอกให้ไปจับให้ไปจับ
กัปตันกัปตัน เฮ้ยได้ป่ะ
ให้ไปจับ
อ๋อ ไปอืมเร่งเร่ง
ไปข้างหน้า
โอ้โห
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ โอ้
เป็นไง
นี่เราอยู่ในเล็ก
วิวตอนเช้าสวยมากเลคนี่สวยมาก
นี่ท่านผู้ชมอยากให้เห็นเลย
โอ้โห
ดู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 วิวภูเขา
ดูหิมาลัยคุณผู้ชมโอ้ย
นั่นนั่นนั่นฮิมาลายา โหถ่ายภาพวิวนะสวยครับน้ำกับภูเขามันสวยนะ
โอ้โห
สุดยอดมะ
นี่วิว
อากาศ
เนี่ยโอ้โหโรงแรมเรือเรียงเป็นตับเลยนะโอ้โห
ทั้งนั้นเลย เต็มเลย
ดู โรงแรมเรือเรียงเป็นตับเลย
ทั้งนั้นเลย
ฮะ
พอมาตอนเช้านี่มันเรือเยอะมากเลยนะ ที่พักอะ
ฮะ ฮะ
บ้านบ้านเรือนี่เยอะมากนะเสียว่ามีสองเลคใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอีกเลคหนึ่ง
มันก็ใกล้เคียงอินเตอร์ลาเกนดีนะแม่น้ำแม่น้ำสองสายไง
คล้ายคล้ายคล้าย หรืออาจจะอาสองสายอ่ามาเจอกัน
อ่าแม่น้ำอะไร อะไรมาเอออะไรนะเลคอะเลคเลคสองเลคไง
แต่แต่ อ่าเลคทูนกับเลค
อินเตอร์อินเตอร์ลาเกนไงเออ
ใช่มาเจอกัน แต่อันนี้อยู่ห่างกันหน่อยฮะนี่เหมือนฮาวสตัดเลย
นะ
ฮาวสตัด ลองไปล่องเรือที่ฮาวสตัดที่ออสเตรียฮะคล้ายๆกันเลย
ใช่ใช่ เยอะมากฝั่งนี้ก็มีนะ
โอ้โหวิววิวสวยมาก
ไม่ได้มีแต่ฝั่งโน้นนะบ้านเรือ
วิวสวยมาก
ฝั่งนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นที่พักหมดเลยฝั่งเรานอนนั้นไม่เห็นภูเขานะฝั่งเนี้ยตื่นมาเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ฮะ นี่ โรงแรมเรือ
ภูเขาเป็นเทือก
มีอะไรรอดๆด้วย
อะไรรอดๆอ่ะ
มีโหสร้างสถาปัตยกรรมตรงกลาง
เกาะสองเกาะเขาเรียกว่าเขาทะลุ
โอ้โหสวยมากดูคุณผู้ชมนี่คือทะเลสาบดาว
เออ เออดาว
นะคุณผู้ชม
เออ
แต่นี่เรายืนอยู่ในสวนนะฮะคุณผู้ชม
ยังไม่ใช่ฤดูเขามั้งเนี่ย
นี่คุณผู้ชมดู นี่คือสวนที่
เขากำลังปลูกลงกล้าอยู่กำลังลงกล้าอยู่ทั้งแผ่นดินนี้เลยเรื่อง
นั่น คุณผู้ชม ที่นี่แคชเมียร์เนี่ย
ครับ
มีทะเลสาบสวยๆมีสวนสวยๆนะครับ
โอ้ มีเขาสวย
สวนเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางโมกุลทั้งหลายทาง
ๆราชวงศ์เลยใช่ไหม
ราชวงศ์โมกุลเนี่ยเข้ามาดูแลคุณผู้ชมฮะสร้างสวนแบบวิจิตรบรรจงแบบเปอร์เซียเนี่ยมาสร้างริมทะเลสาบแบบนี้
ครับ นี่น่า ปลูกเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้นขนุนต้นขนุนต้นขนุนแล้วมีต้นมะม่วงแซมใครใคร
ครับเต็มไปหมดคุณผู้ชม
ใครก็จะขนุนกับมะม่วงมาปลูกในนี้
ชม เอาละผมก็จะไม่รู้ผมก็ดูคล้ายๆไม่ใช่ใช่ไหม
ปะโถนี่คือใจแอนแมกโนเลียไงในพระราชวังอิหร่านใช่
ต้นอะไร โอ้โห ดอกที่เป็นบัวสวรรค์ที่คุณนิรุตบอกอ๋อ
โอ้ ถูกเป็นบัวขาวเราอยู่นี่
นี่
ดอกบัวสวรรค์อีกต้นหนึ่ง
ครับ
แต่นี่คล้ายๆบัวฝรั่งอ่ะไอตัวอะไรแวะเว้ยเมื่อกี้
บัว เด็ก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 
ฮะ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียก็นิยมมาเที่ยวที่นี่นะครับคุณผู้ชมถ้ามาที่นี่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนิชาดการ์เด้นเนี่ยโอ้โหดอกไม้จะชูออกมาสีแดงเต็มไปหมดหญ้านี่จะเขียวสวยตอนนี้เรามาในช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะเป็นแบบนี้ประวัติที่นี่คุณผู้ชมฮะเป็นสถาปัตยกรรมที่ผมเรียนว่าเป็นแบบเปอร์เซียนะฮะเป็นสวนแบบเปอร์เซียที่สวยมากนะฮะกษัตริย์ที่สร้างเดลีเลยคือท่านซาจาฮันลูกของท่าน
หายไปไหนอ่ะ อืม ใช่ นั่นแหละ อืม
ชื่อจาฮันกีท่านมีลูกเขยนี่นี่เป็นเขยของลูกอีกทีนะเขยชื่ออาซิฟข่านเป็นคนสร้างที่นี่สร้างให้ลูกสาวตัวเองตอนปี
เขย
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ตรงนี้มีทั้งหมด สิบสอง step ตามระดับมีทั้งหมดสิบสอง
สิบสิบสิบสองขั้น
ขั้นนะฮะ
สิบสองขั้น
ทอดยาวไปด้านล่างสุดนี่เป็นหน้าหน้าสุดก็คือติดกับทางทะเลสาบนะ
ทะเลสาบมีความหมายอะไรไหม
ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเดือนสำคัญของศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามก็ให้ความสำคัญทั้ง สิบสองเดือน
สิบสองเดือนเลย
ฮะนี่คือการตัวแทนทั้ง สิบสอง เดือนสวนนี้ก็ง่างสวยมากโอ้โหแต่หลายปีแล้วนะสี่ร้อยปีโดยประมาณโอ้โหคุณผู้ชมสวนยังมีความสวยงามอยู่นะฮะทางเดินเป็นหินแบบนี้ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับ
นั่นไง นั่นไง สี่ร้อยห้าร้อยปีใช่หินตัดกันเป็นก้อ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 นเลยเพราะงั้นท่านผู้ชมเมื่อกี้พี่เอ๋ก็บอกแล้วถ้าเผื่อว่าจะมาที่แคชเมียร์ตอนนี้เป็นช่วง
โอ้โห ครับ ฤดูหนาว
ช่วงฤดูหนาวกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือว่าสปริงของเขา
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เลยขออนุญาตว่าไม่ต้องอธิบายว่าทำไมเราใส่แบบนี้แล้วก็ยืนตากแดดกันแล้วเราก็ไม่มีเหื่อเลย
ครับ เมื่อคืนศูนย์องศานอนริมทะเลสาบอยู่
โอ้โห ลบสามจ้ะ
<laughs> ลบสามเลยเหรอ
ลบสามจ้ะไม่ใช่ศูนย์จ้ะโอ้นั่งเรือที่สั่น โอ้โห
Nishat Garden ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษใช้
แต่ว่า
Peace Garden ก็คือเป็นสวนแห่งสันติภาพประมาณนี้สันติภาพนี้อยู่คู่กับประเทศนี้มานานต้องบอกว่ามีแต่วิวสวยๆ
อ๋อ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะคนอินเดียด้วยกันนะฮะจะนิยมมาเที่ยวชมทะเลสาบ แล้วก็มาเดินสวนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามนะครับ มาชมสถาปัตยกรรม แล้วก็ชมต้นไม้สวยๆที่ยังยืนต้นอวดดอกอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้นะฮะ
ผมว่าประมาณสักเดือนเดือนครึ่งอะครับกำลังจะสวยตอนนี้เราอยู่ช่วงต้นเดือนมีนาคม
ครับ
ไม่สายที่จะติดต่อกับเรามาหลังกลางเดือนมีนาคมนี้
อ๋อ
มันจะเป็นเรื่องของดอกไม้ที่ผลิโดยเฉพาะ
โอ้โห
เขาเคลมว่าสวนทิวลิปเขาใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ถัดไปไม่ไกลนี่คุณผู้ชมมากับลีลาวดีฮอลิเดย์ก็ได้นะครับ มากับ Image Holiday หรือว่ามากับ Elite Holidays ครับ ชำนาญมากเส้นทางนี้
ถึงนี่ไม่เกินห้าชั่วโมงครึ่ง ไปเที่ยวกันต่อครับ
<laughs> คุณยุทธชวนไปดูดอกไม้ แคชเมียร์คุณผู้ชมฮะเนื่องจาก flight ที่จะบินตรงมาแคชเมียร์เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่มีจากบ้านเราเราต้องไปเปลี่ยนที่เมืองหลวงก่อนก็คือเข้าที่เดลีมุมไบหรืออะไรประเภทนี้ก็ได้แต่ว่าเดลีผมว่าใกล้ที่สุดเราไปบินต่อประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ
ที่เดลีใช่ไหมก่อน ชั่วโมงสิบนาที
ก็ถึง ประมาณนั้นคุณผู้ชมฮะจะ
โอ้
พบกับบรรยากาศทะเลสาบสวยๆจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปถึงยุโรปก็ได้นะฮะถ้าเวลาเราไม่ค่อยเยอะบินมาที่นี่ค่อนข้างจะมีความสะดวกสบายพอสมควรค่าครองชีพก็ไม่สูงมากอาหารการกินก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืมซับ
ใคร
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Image Holiday อิลิท Holiday